สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้เอาแต่เช้าเลยครับผม นี่ครับทางนี้ก็กำลังเก็บสเตียนะครับ ฝั่งนี้กำลังเก็บเชือกครับผม แต่จอยเปิดผ้าอีกแล้วครับผม <laughs> อยากพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์ตาจ่อยครับ จะคือว่าสิหมานว่าเป็นแนวไหน
ท่านจอยผาดนี่แสดงว่าพลาด
<coughs> นี่จอย ตาจ่อย มั่นใจบ่ครับเนี่ย <laughs> ตาจ่อยเปิดผ้าแล้วครับตามนตรีก็เปิดผ้าแล้วนะครับ ส่วนของผมก็กำลังเก็บสเตียอยู่นะครับ ให้มือสองเก็บสเตียอยู่ครับ ดู <laughs> นี่นี่มาลากเสียนนี่ลูก ฟังนี่ก็ติ๊ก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  ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับ ทางนี้ก็พาเมียมาเข้าห้องน้ำซื้อดอกนะครับ อย่างน้อยตกด้วยหัวเอาของ
แดกแดกแดก
มาเอาเสียนพี่มาเอาเสียนพี่เกี้ยว
เตียผูกห้องหลับเรียบ
นี่ครับแกะผ้าออกมาแล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่แบบเดิมนี่ครับเราดูตอนถอย ตอนนี้ก็ถอยนะครับ ถอยยาวๆกลับไม่ได้หวังไหน เจ๊ นี่ครับถอยตัวนี้เป็นเครื่องบางคนก็บอกว่าเป็นเครื่องสองหกนะครับ สองหก สองห้าสองสี่ นะครับตามคอมเมนต์นั่นแหละครับ แต่ถามคนขับแล้วคนขับว่าสองสี่ศูนย์นะครับ ถามถามโชเฟอร์นะครับ มันเป็นเครื่องอหย่างอะ แบบ มันเห็นว่าเป็นแบบเอ่อสเปค ไอ้ที่ว่างเลยแบบมันยกเพาได้นะครับที่จริงมันเป็นหกล้อนะครับ เป็นรถหกล้อ แล้วทีนี้ก็ มาเสริมเพลาหลอกขึ้นนะครับ เสริมเพลาตัวนี้ขึ้น นี่ครับตาจ่อยอยู่ใส่วะ ไอ้จ่อย ทำอะไรครับ นอนเดี๋ยวนะ
ยังนี่
นอนเดี๋ยว
เอาก็ยังว่าเบิ่งหนังโป้อยู่แม่
ว่าที่เอาแต่เศร้าแท้ มันใจวะเนี่ย
มันเบิ่งมันจบเมื่อคืนนี่
<laughs> ไม่ได้เข้าบ้านไรเบิ่งหนังปูเราพี่น้องโอ้ยเอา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 ต่อได้นะ นี่ครับ <laughs> ไอ้จ่อยเปิดผ้าเรียบร้อยครับ มันใจวะเนี่ยแต่จ่อยเนี่ย ไอ้จ่อยใส่ชั้นแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแปดวะนี่ สองสี่หกแปด แปดแปดเก้าเก้าแล้วก็สิบ เพราะว่าแต่บังเกอร์ของแต่จ่อยมันสูงนะครับ สูงสูงกว่าของผมเยอะนะครับ เฮ้ย เศร้ามากขึ้นหนาวหนาวอ่ะ สวยมากว่าสันหาวงยูเอาได้ฮ้อน ไอ้นาดตัวตัวพะไงเดี๋ยวไอ้นาดกลับมา แสดงว่าเพื่อนไอ้เขาป้องนี่เห็นปะ เพื่อนไอ้เขาทางนี้
ต้องได้ก็ได้
เขาทางนี้ละเดี๋ยวเบิ่งแต่ท่านไอ้จ้อยว่าหันมาอย่างนี้หรอกเขาทางนี้แล้วก็สิหมุน แม่นมันกลับเลยวะ อย่ามันติดเสาเพิ่นนี่เดี๋ยว นี่ครับเปิดผ้าแล้วครับนี่ ก็จะแกะแกะออกแล้วก็ที่เหน็บไว้นะครับที่เหน็บไว้ก็จะดึงออกอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับมีเหล็กเหน็บ บรรยากาศตอนเช้าครับแต่ละคนนะครับงานมีงานมีการทำ นะครับวันนี้ก็ จะพาลงเทพนะครับ จะไม่ให้นอนอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> กี่ฝุ่นเต็มหูดังแล้วเต็มปอดแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปนอนโรงปูนอีก
เดี๋ยวพาไปนอนอยู่โรงปูนอีก โอ้ยว่าสันตะเว้ย
ตั้มป้าต้มของไปบอกขึ้นมา
ต้มเขาได้ โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักเอา
ว่ามาขึ้นพากินสมปลามาสมปลาทอดกินดีวะครับ
ว่ากินเขาของผมไหมคืนนี้ไหมซื้ออันนั้นมาว่ากินเลย ใครอยู่ได้อันสมปลาพองี้ ปลาสมทอด
ปลาสมทอดไหม
นี่ครับเดี๋ยวบอกเมียเขามาตักเอาหน่อย ต้มเข่าครับหมูกระโจกครับ หมูกระโจก โมกระจู
บอกให้เฮ็ดบันไดไว้ให้น่าขึ้นได้น้ำเนี่ย
นี่แหละผมคือน้องเบียนรถน้ำมันนี่แหละ
ไม่เจ็บเลยนะหมอกมัน
นี่ครับ
ว่าอันนี้แล้วเสีย
การเอาอันถ้วยมาใส่เอาข้าวต้มน้ำไม่หมอกไอ้ไอ้ปอมไปอัน ป้อนคิ้ว ต้มโจกันมากินมาไงหมอกเอ้ยไอ้ปอม เออเออ ขี่เด้อนะเห็นว่าขี่อ่ะเคี้ยว เห็นขี้ไหมนั่นเอียอย่าไปเหยียบเลย นี่ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูวิธีเก็บเลยแล้วกัน นะครับ เก็บสองคน เห็นไหมพี่น่ะ ผมได้คิวสามนะครับ ตามมนตรีคิวสี่ ตามมนตรีเก็บผ้าเรียบร้อยแล้วของผมยังไม่ได้เก็บเลย อ๋อยังเหลือเชือกเก็บเชือกชายเชือก ชายเชือกจะมีเชือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับเก็บไว้ เพราะว่าถ้าไม่เก็บก็ มันหยิบพันเจ้าของนะครับพันขาพันอย่างเอาห้ามเขาเก็บ นะครับ ถ้ากับว่าเก็บก็ได้ครับแล้วแต่ครับ นี่ครับมาแล้วครับผม เริ่มเก็บเอาฟังไหนก่อน บ่ฟังขวาก่อนไหน มันก็ย้อนลงหลายแต่ฟังขวา นี่ครับผม จับคนละข้างนะครับดึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถ้าเก็บสองคนก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับนี่มันจะไม่ไหลนะครับ ยังเบาดีเดี๋ย <laughs>
ต่างกันคนละเรื่องเลย
นี่ครับจะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ได้ออกมาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ มาเก็บฝั่งนี้อีกเราจับตรงนี้ไว้เลย นี่ <laughs> ตกว่าปีนี้เท่าเราหลายเติบนั่นน่ะ <laughs> เออเคยดึงเดี๋ยวผ่าบออ่ะ นี่ครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับก็ลงตะกร้าได้พอดี เนาะ นี่ครับ ทีนี้ก็จะลากเลยนะครับ ลากไปเลย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม ฮะ คุณเนี่ย นี่ครับเรียบร้อยก็จะคุมซับในให้ด้วยนะครับถ้าไม่คุมผ้ามันก็จะ ผ้าใบนะครับไม่รู้ว่าเราไปคุมอะไรบ้างเนาะ มันจะเปื้อนนะครับเปื้อนถุงแป้งของเขานะครับ ก็ต้องคุมซับในไว้อย่างนี้นะครับ ของผมก็คุมนะครับ มันจะได้แบบ ดู สะอาดสะอ้าน ไม่ไม่มีที่ติเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเพิ่นเว้ามามันกะ อาจจะได้ตีกลับอย่างนี้นะนะครับว่าอย่าเฮ็ดให้เพิ่นได้เว้านะครับนี่ มาเกี่ยผ้าผืนนี้ออกข้างในออกนะครับ มาเชือดแล้วมันเราลองดู นะครับนี่เห็นไหมขาวสะอาดยุ่นพูน <laughs> ตาจ่อยคิวหนึ่งพี่ป๋อมคิวสองผมคิวสาม ตามนตรีคิวสี่นะครับแล้วก็มีพี่นาฏคิวห้าแล้วก็รถหัวลาย ลายส้มเมื่อวานนะครับที่ผมถ่ายให้ดู นะครับคิวที่หกนะครับ ก็น่าจะ ค่ำพอดีนะครับเพราะว่าโกดังไม่มีไฟ นะครับ คนงานก็มาหนึ่ง สอง สามเจ็ดคนเจ็ดคนนี่บ่ได้ว่าเจ็ดคันไหม เจ็ดคนนี่มันอ่ะอีบ่ได้ว่าเจ็ดคันนะ เจ็ดคนนี่ อีบ่ได้อีว่า
แล้วแต่เพิ่นล่ะ ถ้าเพิ่นเมียเพิ่นก็สิเศร้าตัว
เจ็ดคนนะ
เจ็ดก็คือเก่าตัว
ถามเลยว่าไงอันนี้วันนี้เอาจะคันหน่อย <laughs> สำเนียงพอเลย ให้เขานอนน้ำเนี่ยโอ้นั่นเขามาแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่ครับของผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็จะเก็บผ้านะครับทีนี้เพราะว่าอันนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นการเก็บผ้าแบบนึงนะครับตอนเช้าๆนะครับก่อน จะทำงานนะครับก่อนที่จะเอาของไปลงนะครับเรามีการเตรียมงานเตรียมการ นะครับก็คือ เก็บผ้าเก็บสเตย์เก็บอะไรไว้นะครับว่ามันมาถึงคิ้วเจ้าของยังเข้าไปเก็บข้างในมันมันก็มันได้อยู่ครับถ้ามันถ้าแป้งไม่เอียงเราก็เก็บข้างข้างนอกได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแป้งเอียงแป้งอะไรเราก็เข้าไปเก็บข้างในให้มันพังก็พังลงข้างใน นะครับ แต่ถ้า อ่า มันบ่เอียงนะครับถ้าเขาบ่เก็บข้างนอกเขาไปเก็บข้างในเลยหนึ่งนะครับเพื่อนข้างหลังก็เสียเวลาไปกับพวกเรา นะครับ เราก็ช้าไปอีกนะครับแทนที่เราจะได้ไปเร็วๆก็กลับกลายเป็นช้า ช้าขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าคุณยังไม่ได้แต่งเก็บอะไรไว้เลยนะครับ นี่ก็คือการเตรียมงาน เตรียมการไว้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ